ทำท่าหายดูไหม มันจั่งคือ
โอ้ย เอามาเฮ็ดหยัง มันแก่
แล้ว
มันแก่จั่งเอา
ลักอยู่
ลักหยัง เออ เขาบ่ให้ดอก
ผักสาวลอยงามๆ ทุกคน ป้า
เขาหว่านปะไว้
เขาหว่านในมันปะไว้ แต่ว่ายอดมันนี่เกินกายกับใน
ลาวบ่ได้กินติ
อ้าว เอ้ย เข้าข้างตัวเองในขณะที่เจ้าของก็บ่อยู่ ไปเบิ่ง
ขนาดเราบ่มีดอก
ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลย
เด้ มันบ่ได้มีดอกแล้วเขากินได้
ยอดมันงามดีเนาะ ลาวว่ามันบ่มีหมาก มันเป็นหยัง
เขาบ่ได้กินทุกคนหรอก แต่ว่าแมงไม้กินจนเบิดต้น
แดดนี่แฮงเนาะ บ่เป็นหยังดอก บ่กิน มื้อนี้เฮาสิบ่เอาของที่เฮาบ่ปลูก เฮาสิเอาของตัวเฮาปลูก
สบายดีทุกคน
เดี๋ยวสาวแปรเป็นตากล้องให้กันแป๊บหนึ่ง ตอนนี้แดดกล้าดี สบายดีทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนเฮาก่อน และที่สำคัญก็คือ มื้อนี้ล่ะสิพาพี่น้องไปเก็บผักอยู่สวน และก็สิพาไปเบิ่งเครื่องปลูกของฝังเฮาว่าอิหยังที่กินได้แล้ว ให้เบิ่งเนาะว่ามันสิมีหยังแหน่ที่ว่ากินได้ ที่เฮาปลูกแล้ว โห หลายอย่างเนี่ย ต้นไม้ที่ว่ามาจากพุ้นแหละ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้เนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาถือกระต่าไปหลายๆ เนาะ อันนี้สิเป็นบ่แม่นของสวนเฮาเนาะทุกคน อันนี้เป็นของตลาดเนาะ แต่อิหยังมันเหี่ยว มดก็กิน มันคนก็อยากพี่น้องเอ้ย กินละหว่านลงนี่ มันเกิดอยู่นี่ ปีหน้ามาแล้วมาเก็บออกมา แน่ๆๆๆ เหี่ยๆๆ มันเน่าแล้วจ้ะ เราเอิ้นหมากเขียบเนาะ อยู่ไทยหาซื้อบ่ได้พี่น้อง เอิ้นน้อยหน่า <laughs> กินแล้วทุกคน เดี๋ยวสิหว่านลงนี่เนาะ ถ้ามันเกิดนั่นนี่แสดงว่าต้นมะเขียบเฮา อันนี้นาสาวลอย อย่าเด้อลอย อย่าเด้อ ปิ้ว อ่ะ เดี๋ยวนี้สิปลูกอยู่สวนเฮาเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวกินมา เฮามาฮอดสวนแล้วทุกคน ก่อนอื่นเฮาต้องเข้าคอกงัวก่อน แต่ซุมื้อนี้บ่มีงัวจักโต โดยเฉพาะ
งัวอยู่ งัวโตงามๆ โตแดงๆ งัวโตนี้งาม
อันนี้กระต่าหมาก กระต่าไม้ไผ่ มื้อนี้เฮาได้เมนูเนาะทุกคน เฮาสินึ่งปลา และเป็นคนที่ว่ามักกินที่สุดคือนึ่งปลากับผักอยู่นำกัน โดยเฉพาะผักอันนั้นเดี๋ยวแปะเขียวๆ นะ หัวใหญ่ๆ เห็นเด้ บรอกโคลี
เออ บรอกโคลี
บรอกโคลีนะ เฮาปลูกเองได้บ่ทุกคน เฮาอยากปลูกบรอกโคลีกินเอง ที่ว่ามันเป็นหัวสีเขียวๆ นะ เฮาบ่มักบรอกโคลีสีขาว เฮามักสีเขียว สีเขียวมันสิแซ่บกว่าสีขาวนะ ฮะ
บ้านเฮาส่วนหลายปลูก เขาปลูกแต่เป็นสีขาว
เขาว่าสีขาวน่ะดอกกะหล่ำแม่นอยู่
เออ จักถาม FC แต่ว่าบ้านเขาเอิ้นดอกกะหล่ำ อันนี้
ไปไปไป ได้คอนเทนต์แล้ว ได้คอนเทนต์แล้ว ลักหมากสาลีอีแม่
อันนี้หมากมันทุกคน
อิหยัง
สะลอย
สะลอย เฮาว่าสาลี สะแปรว่าสะลอย สะลอย มันแก่แล้วพี่น้องเด้ ในหนวดมันแห้งแล้ว ลักของอีแม่ แล้วสิหาอยู่ ให้ทุกคน เดี๋ยวสิเปลี่ยนคอนเทนต์เนาะ ลักหมากสาลีอีแม่ แล้วเมือบอกลาวว่าเฮาซื้อ หักอีหลีนี่ ใส่แกะมึงดู แกะมึงดู ของอีแม่เนาะทุกคน ตัวนี้นะ อีแม่ละปลูก ลูกนะปลูกก่อน แต่ว่าแม่นะได้กินแล้วของแม่นะ
เจ็บเล็บเด้
บอกให้มันบ่แก่
คันบ่มีในนะบ่
สิหายขนาดนั้นล่ะ เออ เด้ มันสีเหลืองๆ แล้ว แกะเอาดู แกะทางก้นมันนะ เออ
เออ ยังอ่อนอยู่
ใส่อ่อนแฮงเยอะ บ่ได้อ่อนเด้อนี่ พอดีไป แกะอีกแล้วนะ
แนวมันดำแล้วเด้นี่ อันมันนี่มันตาย
เออ คันอันนี้มันเหี่ยวแล้วมันกินได้ อะไร
บ้านเอิ้นมอย มอย มอยบักสาลี
มอย เลยตุลัง
บ่ อยากว่าแต่ว่า มอยมันก็อยู่ตังเทิง มันก็บ่อยู่ตังลุ่ม มันก็อยู่ตังเทิง
ว่าหลายยังสิแต้มต่ออีก
ก็ยังอ่อนอยู่เลยนี่
ไอ้ไส มันอ่อน เราสิหายอยู่ดอก เอานั่นน่ะ เอาแล้วก็เล่นไปยังหลายหนึ่งสลีอีแม่นะ
ไงเรา
อ้าว พี่น้อง มาถือกล่องไอ้แน่ สิย่างนำหลังเจ้าแพง อุ๊ย ย่านเล่นจริงว่ามัน
อ่านภาษาไทยเมื่อคืนนี้ สมุทรปราคร สมุทรหยังก็
สมุทรปราคร สมุทรปราการ ภาษาไทยเพิ่นตั้งไว้จบดี ไปอ่านให้มันเป็นแนวใหม่เบิดสาวแปน สวนของเฮาสิมีหมากแตง หมากถั่ว หมากอึ หมากสาลี และตอนนี้คือสาวแปเก็บ
หมากโม หมากหยังก็
อยู่บ้านข่อยมีหมากแตงโม หมากส้มโอ หมากยม หมากพร้าว
ไว้ดีเพิ่นฟังบอก
<laughs>
อยู่บ้านข่อยมีหมากแตงโม หมากส้มโอ กำลังเด้หมากส้มโอนั่นแหละ
กำลังปลูก
ส้มโอเด้
ตลกอยู่
หมากยม หมากมี่
นอกจากนี้
มีหมากกอก หมากขาม
เป็นทุกยาม
หมากเฟือง หมากพร้าว
หวานเจ้าเจ้า
ละมุดลำไย
หน่วยใสๆ
ลืม
แม่นหมากขี้หูด
เออ
จับตูดปูด หมากเดื่อแคมคอง มีหมากจอง หมากจัน หมากกล้วย เม็ดอวยสวย หมากกล้วยสาลี
เม็ดอวยสวยนี่ เม็ดอวยสวย
เบิ่งเขากล้อง
นี่หมาก เม็ดอวยสวย หมากกล้วยสาลี เด้แต่ต้นหมากกล้วยเฮานะทุกคน เขียว
ๆ หลายอีหลี เต็มสวนเต็มไฮ่
นี่เต็มมาเลยทุกคนเด้
หน่วยใหญ่ๆ แม่นหมากแตงลายยังบ่ทันละออก
นี่หมากแตงลาย
นี่ใบมันกำลังมี เพิ่นส่งขายกลายเป็นสินค้าจนเขาซาลือลำบ้านเฮา ก็คือเป็นบทท่องภาษาลาวเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดที่ว่าอยากเรียนภาษาลาวเนาะ <laughs> เอ้า หมากสะไลเฮาไว้ใส่ เฮาปลูกตะกี้คือว่าบ่งามๆ หนึ่ง
ไม่ใช่
เอ้า มันไปใส่แล้วพี่น้อง คือสวนเฮาน่ะสิมีหมากอึ หมากแตง หมากถั่ว หมากสาลี แล้วก็มี อุ้ย หมาก ต้นหมากสะไลเฮายังๆ อยู่
ไม่ใช่
คือต้นไม้นะที่เฮาปลูกไว้นี่นะยังกินบ่ได้เนาะทุกคน เท่าที่เฮาสังเกตเบิ่งแล้ว ต้นส้มโอก็ยังเป็นใบอยู่ หมากเงาะก็ยังเป็นใบอยู่ หรือว่ากินใบมันก่อนบ่ หักอยู่ หักอยู่ โอ้
โอ้หักไป
ยมีหลายสีเลยเพิ่งคือมีหลายสีแท้ ว้าว
สีบัวแล้วก็สีแหล่ทุกคน
อ้าวสลีอีแม่มากเดียวอ้าวแล้วเอาพันธุ์มาแต่ใส่ไป
เออเอาบ่พันตัวอัน
แม่นเอามาแต่ไทยนะ
แม่นตัว
ตัวพี่น้องส่งมาให้
เพิ่นส่งมาให้ปลูกเป็นเซเนาะ
อีแม่เราเอามาปลูกทุกคน
มาลักมักสาลีกูอีกแล้วเพิ่นน่ะหักได้เด้
เอาแบบมันคือหักว่าได้ซะ ดูดิ
บ่มีเหือบ่มีแฮง
นี่ยังหมากหนึ่ง นี่อันนี้ก็แก่แล้วก็จะนี่นะ เดิน
แก่แล้ว
เบิ่งสิเอาลองดู
เออพอดีกินได้นี่ซ้ำนี้เอ้ยมันเป็นมัน นี่ ซ้ำนี้พอดีกินนี่ใหญ่แล้ว
งามมาเลยสลียังบอก
งามเนาะ
เอา
ได้
มื้อนี้ได้ทั้งผักได้ทั้งหมาก มาเฮาเปลี่ยนกันเขาตากล่องไหมมันอ่ะเป็นกล่อง
<laughs>
<laughs> ดอกหมักอื้อ ภาษาลาวเอิ้นดอกหมักอื้อ
อื้อ
คือจับไปได้ก็อื้อ
จับบ่ได้เย็บ
นี่ข้าวโพดอีแม่นะทุกคนหมักสาลี่นะหรือว่าหมักข้าวโพดนะเป็นหยังเขาคือหักเอาของอีแม่นะเราบ่หักเอา เวลามันแก่เรามาเอาเราไปต้มแล้วมันเป็นหมักสาลี่หาวพี่น้องเฮาบ่มัก
แล้วปะเอาให้มัน
เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยเอาเนาะเอาแล้วเฮาสิมาบอกเขาว่าเฮาไปซื้อมาแต่สวนเขาเราสิตอบว่าจั่งใดคันเราบอกว่าเอาในสวนเรา เพราะว่าอีแม่นะ ของที่เราปลูกในสวนนะเราสิแพงแพง
คนอื่นน่ะกินได้
คนอื่นกินได้
แต่ว่าลูกกินบ่ได้
<laughs> การเฮาเก็บไปแล้วเราสิถามว่ามันพอกินแล้วบ่จริงๆเราก็บ่ได้ห่วงดอกพี่น้องมันน่ะเราก็เก็บมาให้ลูกกินคือเก่าแต่ว่าเราสิแบบต้องเราปลูกเองเราก็เก็บด้วยตัวเองเราก็สิเอาส่ำนี้แล้วเหลือหั้นเราก็ให้เราเก็บเพราะว่ามันมีหลายต้นอยู่
ได้มันหมักบักใหญ่นะเอาอีกหมักหนึ่ง
เอาอีกซะไปเอาอีกซะเพราะว่าเวลาลูกกินเก็บแล้วเราสิดีใจเนาะเด้เอาบ่หยอดตัวนี้
เอาอีก บ่ทางพุ่นเออ
บัวตัวนี้
แต่เนาะไปดู
อ๋ออันนี้บ่ได้กินเนาะทุกคนใบตองกล้วยกินบ่ได้ งามเลยที่จริงแล้วเขาบ่ให้เอาอันนี้นะ เพราะว่ามันสิไว้ยอดมันลามเครือมันสิเป็นหมากแต่ว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราสามารถกินได้เราเก็บเอาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเครือของแตงจริงเนาะทุกคนแตงจริงแตงปลอมมีเบิดอยู่สวนเรานะแตงปลอมแตงกินบ่ได้เนาะทุกคนแตงจริงคือแตงที่กินได้พันธุ์เขา
สีบ่คือกันเนาะสีเขียวกับสีแหล่
สีเขียวกับสีเหลืองหมักเอื้อน่ะ เอ้ยหมักเอื้อว่าซั่นหมักสาลีถ้ามันเป็นสีนั่นนี่นะแซ่บถ้าเป็นหมักสาลีเหลืองรสชาติมันสิหวานอย่างเดียวถ้าเป็นหมักสาลีอันนี้นะทั้งหวานทั้งหอมทั้งเหนียว
เจอแล้วก็ กูเอาไว้เฮ็ดแนวๆแล้วสิว่า เห็นบ่สามหมากเด้น่ะหมากบ่ใหญ่มันนี่
อ้าถูก นี่เอาหมักใด
เออ เอาหมากได้ก็ได้
นี่บ่เอาต้นเรียมต้นมันหาวนี่ ทุกคนนะมื้อนี้ได้ทั้งต้มหมักสาลี ต้มให้เรากินแล้ว
ไปทางหน้าก็บักใหญ่นี่ นี่ทางนี้ย่างไปทาง นี่นะ
พอแล้ววะเดี๋ยวเราให้
ไปแล้วบ่
เอาแต่ยอดมักอื้อเท่านี้แหละเดี๋ยวบ่เอาก็ยังเอาไป เอาแต่ตั๊กแตนว่าตั๊กแตนหลายเลยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ มันได้เต็มกระตาแล้วเขาจะเสียโมพี่น้อง
มากินจบ ເຫື່ອຫັ້ນນະ ສ່ຳອາບນ້ຳ. ໂອ້ຍ ຕຳ ໂອ້ຍ ເຫັນທຸກຄົນເຮົາຕຳ ເຮົາໄປເບິ່ງ ຂອງແຊບ ຂອງແຊບ ຂອງນົວ ເຫັນບໍ່? ຢູ່ໃນອັນຫ້າງ ຢູ່ໃນອັນປະເທດນອກເຮົາເຫັນຢູ່ໄດ໋ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ປະເທດໃດ ເຮົາເຫັນຢູ່ໃນຫ້າງ ເຂົາເອີ້ນໝາກເຊີຣີ ເຊີຣີ ແມ່ນ ເຊີຣີຫຍັງວະ ຈັກເຊີຣີຫຍັງແຫຼະ ຫາກແຕ່ຊື່ເພິ່ນຊື່ ຫວານສົມໆຈັກໜ້ອຍ ແຊບໆ ເຮົາຍັງມັກກິນ.
ໂຕນີ້ມັນຍັງຂຽວຢູ່ ຄັນມັນສີອັນເຫຼືອງແລ້ວນະແຊບ.
ເອີ
ສົມ. ແຕງນ້ອຍ ແຊບค่ะ ໝາກແຕງຕິງນ້ອຍ ເດ້ນະ ຍອດໝາກອຶເອົາມາ ປົງໄວ້ກໍໄດ້ກະຕາ. ບໍ່ໃສ່ສົ້ງຂາຍາວ ເສື້ອແຂນຍາວບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນ ສວນມັນຮົກແຮງ. ເບິ່ງເຮົາຄັນບໍ່ລະນີ້ ຖ້າເຫື່ອເຊົາແປພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເກັບເອົາຕາມຄອງນະ. ນີ້ແປງາມເລີຍ. ນີ້ມີດອກໜຶ່ງ ມັນຢູ່ຕ່ຳ ແນ່ ຕິງແບບນີ້ບໍ່ຂາດເລີຍ. ພໍແລ້ວເນາະ ຫຼາຍແລ້ວ ໄດ້ເຕັມກະຕ່າເລີຍ ຊິຫຼົງ. ດິ ຍ່າງເບິດລະ ຮະ ອັດເບິດລະ ຈະເບິ່ງດູ ຫຼາຍຢູ່. ທຸກຄົນ ເຫື່ອອາບເບິດເລີຍ
ເຕັມສວນ.
ທີ່ຈິງແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ຫຼາຍປານໃດດອກ ກະຕ່າມັນຕື້ນ ຄັນກະຕ່າມັນເລິກຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່ານີ້. ໃນສວນເຮົາມັນບໍ່ທັນລະກິນໄດ້ນະທຸກຄົນ ເຄື່ອງປູກເຮົານີ້ ໂດຍສະເພາະສົ້ມໂອ ໝາກລຳໄຍ ລະມຸດ ທຸລຽນ ຕົ້ນໄມ້ທຸກຊະນິດເລີຍ ຍັງບໍ່ທັນລະເປັນໝາກເນາະ. ເຂົາບອກວ່າປະມານ 3 ປີຈັ່ງຊິເປັນໝາກ ຈັ່ງຊິໄດ້ກິນ. ສະຫຼຸບແລ້ວຄືເຮົາໄດ້ແຕ່ພາງໝາກອຶກັບໝາກແຕງເນາະ. ໂອ້ ສາວແປເມືອເລີຍ ປະ ເມືອບ້ານເຮົາ.
ເອົາເຕົາເລີຍ
ເອົາດອກໄມ້ໃຫ້ອີ່ແມ່ດູ. ເອົາກະຕ່າໃຫ້ລາວເບິ່ງ. ແມ່ເອົາໄປຊື້ໝາກສາລີບໍ່?
ໝາກສາລີຂ້ອຍກໍເອົາມາແລ້ວ ມັນແກ່ເດ້ນີ້ ໝາກແຕງມັນມີໃນໃສກົກມັນ ເອີເນາະ
ເຈົ້າ
ເປັນໝາກ
ມັນແກ່ແລ້ວແມ່ ໝາກສາລີແກ່ເບິ່ງດູ. ເຈົ້າຊິເກັບເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ຄັນເຮົາບໍ່ເກັບ.
ກູກໍໃຫ້ມັນແກ່ຊະກ່ອນ ຈັ່ງຊິເກັບນະ ເປັນໄງແລ້ວໂຕນີ້.
ໃຫ້ຕາມແຜນເຮົາສຳເລັດທຸກຄົນ. ໃຫ້ລາວເບິ່ງທັງໜ້າທັງຕາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງທາງອື່ນໃດ.
ເອີ ໃນງາມ
ນານ ແມ່ນ ຄັນເຮົາບໍ່ເກັບມາກໍບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວແມ່.
ມາ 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 ມາເບິ່ງແກ່.
ໄປເກັບເອົາອີກບໍ່?
ກຳ
ແມ່ໄປເກັບໃຫ້ເຮົາໄປເກັບເອົາອີກບໍ່?
ບໍ່ ພໍມັນແກ່.
ບໍ່ ມັນແກ່ແລ້ວນີ້.
ຄືຊິແມ່ນກິນຕອນເຊົ້າ.
ແໝ ນຶກພາບວ່າຫຍ້ຳຕຸບຕັບຕຸບຕັບ ຄືເຂົ້າໜຶ້ງບໍ່ສຸກ ປາເຮົາໄປໜຶ້ງປາ ວ່າແລ້ວທຸກຄົນ ພຸ້ນເລີຍ. ນີ້ຄືປາທີ່ເຮົາຊິໜຶ້ງເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮັດແນວກິນຢູ່ບ້ານ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນາແລ້ວ. ຄວາມຈິງແລ້ວອອກໄປເຮັດຢູ່ນາກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຢາກກິນຢູ່ບ້ານເນາະ ແບບພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາກັນເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງມີໃຜເຝົ້າເຮືອນເນາະທຸກຄົນ. ກໍຊິມີສຽງບັນຍາກາດຢູ່ທາງບ້ານແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ປາເຮົາຊື້ມາກໍໂຕໜຶ່ງປະມານ 50,000 ກີບ. ອັນນີ້ຄືເຮົາທຳຄວາມສະອາດແລ້ວ ເຮົາຊິມີແຕ່ຊິບັ້ງມັນ ບັ້ງກໍຄືຫັ່ນ ຫັ່ນເປັນບັ້ງໆໆ ຕາມກະໂຕມັນ ແລ້ວກໍໜຶ້ງເນາະ. ຄືໜຶ້ງປາເປັນເມນູທີ່ງ່າຍທີ່ສຸດເລີຍສຳລັບເຮົາ. ຖ້າເປັນແບບວ່າລາບນີ້ຍາກ ແຕ່ວ່າແຊບ ກິນກັບຜັກຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ນະ ໄປສວນນຳກັນ ລັກປາມາ ມາປາ ປາມາ. ໂຕໜຶ່ງນີ້ລະໂລໜຶ່ງພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໃນສວນເຮົາ ໃນໜອງນີ້ກໍມີແຕ່ປານີ້ນະ ຊື້ມາປ່ອຍຫຼາຍຢູ່. ປານີ້ນະ ມັນເປັນປາທີ່ວ່າຊີ້ນຫວານ ແຕ່ວ່າກ້າງຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນໂຕໃຫຍ່ແບບນີ້ກ້າງກໍຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ຕັດຂີ້ມັນອອກ ໄດ້ແລ້ວຫົວສີໄຄ ຄືແບບວ່າແບ່ງວຽກກັນທຸກຄົນ. ຈະດີບເອົາຫົວສີໄຄ. ອັນນີ້ຄືແປ້ງນົວເນາະ ມັນນັບເມັດກໍໄດ້ ເຮົາບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ນະທຸກຄົນ ໃສ່ແບບອັນນ່າ ເກືອ ໃສ່ແຕ່ເກືອກໍໄດ້. ຮະ?
ເຮົາບໍ່ມັກແປ້ງນົວ.
ບໍ່ແຊບບໍ່? ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກເນາະທຸກຄົນ. ອີ່ແມ່ລາວມັກແບບແປ້ງນົວຈັກໜ້ອຍ ແປ້ງນົວຫຼາຍໆບໍ່ແມ່?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ
ປະມານໂອ່ງໜຶ່ງບໍ່ແມ່?
ໃສ່ພໍມັນແຊບ.
ເຮົາບໍ່ມັກ ຫວານຈັກຫວານ
ເຮົາບໍ່ມັກແປ້ງນົວຈັກເປັນ ຄັນວ່າບໍ່ກິນເລີຍກໍໄດ້. ຂະໜາດເຮົາເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນຫວ່າງດອງບໍ່ກ່ອນນະ ມີແຕ່ຄົນໃຫ້ໃສ່ແປ້ງນົວ ຄົນໃສ່ແປ້ງນົວເຂົາຈົນວ່າເຮົາເຮັດມັນບໍ່ແຊບ ບໍ່ໃສ່ແປ້ງນົວເຂົາກໍບໍ່ແຊບ. ໄປທີ່ນັ້ນແລ້ວດອງພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ໝໍ້ ຈັກມັນໄປທາງໃດເບິດ. ຄັນຊິວ່າຄົນຫຼາຍກໍແມ່ນເນາະ ແຕ່ເຮົາອະແຊບນະ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ແຕ່ລົດດີ ລົດດີມັນບໍ່ເພຈັກເທື່ອ. ອັນນີ້ເຮົາຊິໃສ່ຫົວສີໄຄຍັດເຂົ້າໄປນະ. ຢາກໄດ້ຍິນບໍ່ດອກ ສຽງມັນບໍ່ມີໄມ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືເຂົ້າໂພດລັກອີ່ແມ່ເນາະ. ລັກກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ລັກກໍລັກມາກິນນຳກັນ ບໍ່ແມ່ນວ່າລັກໄປກິນບ່ອນອື່ນ.
ແມ່ງາມເລີຍ ເຈົ້າເບິ່ງເດ້.
ໝາກເຂົ້າໂພດເຂົ້າກຳນະ.
ເອົາມາແຕ່ໃສແມ່ໃນ ມັນຄືງາມ?
ເອົາມາແຕ່ບ້ານພະຈ້ອຍ.
ອ້າວ ເຮົາກໍລຽວເອົາມາແຕ່ໄທ.
ພະຈ້ອຍເອົາໃຫ້ນະ.
ເອີຍ ແມ່ເອົາໄວ້ເຮັດແນວມັນແດ່ຂະໜາດນີ້. ເບິ່ງນະທຸກຄົນ ເຂົ້າໂພດໜ່ວຍໜຶ່ງຈັກແມ່ນຈັກສີ
ສີຄົບສີເບິດເນາະ ສີສົ້ມ ສີເຫຼືອງ ສີບົວ ສີແດງ ເດ້ນະ ສີລາຍກໍມີ ສີລາຍ.
ເຂົາເອີ້ນວ່າມັນຍິງກັນ
ມັນຍິງກັນ.
ຕະຫຼົກດີ.
ປູກໃກ້ກັນແລ້ວມັນເປັນຫຼາຍສີ.
ໂຕເຫຼືອງກໍເປັນສີລາຍ.
ບໍ່
ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ປູກນະ ບໍ່ຈັກເລີຍວ່າມັນຊິເປັນສີ
ໝາກຂ້າວໂພດເຫຼືອງນະ ປູກໃສ່ໝາກຂ້າວໂພດຂາວກັບໝາກສະລອຍນະ ມັນຍິງກັນ ແລ້ວມັນຊິເປັນສີດຽວກັນເບິດເດ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຂ້າວໂພດເຫຼືອງປົກກະຕິແລ້ວ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນຍິງກັນເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດບາດເຈັບເນາະ. ທີ່ສຳຄັນຄືກະສຸນນີ້ກະຈາຍໄປໃນໝາກຂ້າວໂພດເລີຍ. ກະສຸນກໍຄືລູກປືນ ກັນກໍຄືປືນ ຍິງກັນ. ພາສາອັງກິດໄດ້ເສີຍ.
ເອົາມາຈີ້ກໍໄດ້.
ຍິງປືນ ຍິງປືນ ກັນນະຄືປືນ ຍິງກັນແນ່ ເປັນສີຢູ່ຄູ່ໜ່ວຍທຸກຄົນ. ດຽວມື້ແລງເຮົາຊິໄປເອົາອີກພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປເອົາມາຈົນເບິດເລີຍ. ແກ່ແລ້ວ ຍຳກິນແມ່ ຮະ?
ມັນຍັງແກ່ອ່ອນ.
ເຮົາຊິໄປເອົາອີກ. ເອົາ ມັນຍັງຫຼາຍຢູ່ເດ້ ອັນນີ້ມັນ
ແຕ່ເບິ່ງເດີນີ້ແມ່ ມັນແກ່.
ອັນນີ້ມັນຫ່ຽວເບິດແລ້ວແມ່ ເຮົາເຫັນແລ້ວ.
ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ຝົນບໍ່ຕົກ.
ບໍ່ ຫາກມື້ແລງໃຫ້ເຮົາໄປເອົາອີກເດີ ເຮົາຊິໄປເອົາ.
ບໍ່ມີນ້ຳກໍມີໃນເຮີ້ຍເນາະ.
ສະແດງວ່າລາວເບິ່ງວິທີພີ່ນ້ອງ ລາວເປີດທາງໃຫ້ເຮົາແລ້ວ ດຽວມື້ແລງເຮົາຊິໄປເອົາ ເພາະວ່າມັນຍັງຫຼາຍຢູ່ໝາກແກ່ມັນນະ.
ຫວານແກ່ອີກ ໃຫ້ມັນແກ່ຂຶ້ນໄປອີກກ່ອນ ອີກກ່ອນ ເອົາ ອັນນີ້ມັນຍັງອ່ອນ ອ່ອນ ມັນຍັງອ່ອນ. ກິນດັງມັນນະບໍ່?
ໂຕນີ້ພໍດີແຊບ.
ວ້າຍ ກິນດັງມັນນະບໍ່? ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້.
ໄປເກັບເອົາຊີມກັນວ່າກັນບໍ່ເມືອນະ ບໍ່ຖືກດ່ານະ ຄືຊິຄັກຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ພໍໃຈ.
ໂອ້ຍ ໝາກແຕງກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ ກໍເອົາ ຄັນໃຫຍ່ຄືວ່າໝາກແຕງໃຫຍ່ນັ້ນ.
ເອົາ
ເອີ ໃຫຍ່ຢູ່ກໍບໍ່ເອົາ.
ດຽວຊິໄປເອົາໃໝ່ ໝາກແຕງກິງໃຫຍ່ໃນສວນ.
ມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ ກໍເອົາອັນນີ້
ສວນເລີຍ.
ເກລີກໍກຳ ເກລີອັນ
ມັນເປັນຕາແພງເນາະ ຕະມຸຕະມິ.
ແຕ່ໃນມັນນະດຳໆ ໃນກູ ດຳເບິດ ມັນຄືຂາວ ແຕ່ມັນໝາກ
ເຂົາວ່າມັນຍິງກັນ ຍິງກັນກໍແບບວ່າ ຄືແບບມັນຢູ່ໃກ້ກັນແລ້ວມັນປະສົມພັນກັນເອງຫັ້ນເດ້ ໝາກແມງເຜິ້ງປະສົມພັນໃຫ້ມັນ ກໍເລີຍແບບສອດກັນແບບລູກເຄິ່ງ ອັນນີ້ຊິເປັນ ອັນນີ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ອັນນີ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ເພາະວ່າເປັນ <laughs> ຄົນປະເທດໜຶ່ງ ແມ່ເປັນຄົນປະເທດໜຶ່ງ <laughs> ກໍເລີຍອອກມາລູກກໍເລີຍແບບຫຼາກສີ.
ພໍ່ດຳ ຄັນວ່າພໍ່ດຳແມ່ຍັງຂາວເສີຍເນາະ ສອງຫາໝາກ
ເດ້ນະ ໃຊ່ພໍ່ນະດຳນັ້ນແມ່ເນາະ ດຳ ແມ່ຂາວ
ລູກຂາວເສີຍ ລູກຂາວ ຕົວນີ້ບໍ່ຍິງກັນຍັງດີ.
ເລີ່ມຊິມົວແລ້ວ.
ຄືເຮົານີ້ແມ່ດຳເລີຍທຸກຄົນ.
ແລ້ວອີແມ່ລາວໄປດຳໄດ໋.
ເດ້ເນາະ ເຮົານີ້ ເວົ້າເຮົານີ້
ດຳ
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າອັນນັ້ນ.
ເຈົ້າດຳຢູ່ແມ່?
ກໍດຳທຳມະດານີ້.
ເຮົາກໍດຳຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວລະສອງຖົງປີນີ້ນະ ດຳຄືກັນ ດຳຈົນເຈັບເບິດໂປ້ມື.
ດຳໝົດສາມຖົງ.
ໝົກເຮົາຫຼາຍກະດອກ. ໝາກແຕງຈິງໜ້ອຍນະແຊບກວ່າໝາກແຕງອັນທຸກຊະນິດເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາມັກກິນຕອນມັນຍັງນ້ອຍໆ ສ່ຳນີ້ມັນຊິອ່ອນຫວານແລ້ວກໍຫອມ.
ກິນນ້ຳບໍ່ແຊບ. ມັນກິນນ້ຳບໍ່ແຊບ.
ແມ່ນບໍ່?
ກິນແລ້ວລະປາກປານນັ້ນລະ ກິນນ້ຳບໍ່ແຊບ.
ຕົ້ມຍຳເລີຍ ໃສ່ເຂົ້າໄປໃນທ້ອງຈະຫອມ. ທີ່ສຳຄັນຄືໃບມະຂາມ ອັນນີ້ສູດເຮົາເອງເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຕັມທ້ອງເລີຍ. ຕ້ອງກົດໝໍ້ ໃສ່ໄປເລີຍ ຮອງກົ້ນໝໍ້.
ປູປາເຮົາ ຊິພໍດີໝໍ້ຢູ່.
ພໍດີ ປາບໍ່ມັກພໍດີ.
ຄົງໆ ນີ້ນະ ນອນຕະແຄງ. ເອົາໝໍ້ເຫ່ຍ. ໃສ່ສິ້ນຍາກໆເດ້ ເວລາໃສ່ສິ້ນແລ້ວຊິຍ່າງໄປຕາມສວນຕາມຮົ້ວປ່າຮົກໆນະບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ສຳຄັນກໍຄືງູ ແລະງູຫຼາຍເນາະ. ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າງູມີພິດຫຼືງູບໍ່ມີພິດ ເພາະວ່າເຫັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເພິ່ນບອກເຮົາວ່າ ມີຫຼານເພິ່ນນະໄປຕັດຫຍ້າຢູ່ໃນສວນ ແລະເອົາມືນະໄປຮຸບເອົາຫຍ້າ ຫຍ້າທີ່ຕັດແລ້ວນະ ແຕ່ວ່າບັດແນມເບິ່ງມື <laughs> ງູເຫົ່າມັນຂົບມືນະ. ງູເຫົ່ານະ ໂຕມັນນະຂາດເຄິ່ງແລ້ວ ແຕ່ວ່າຫ້ອຍໄປແຕ່ອັນຫົວມັນກັບມື ຄົບນິ້ວມື. ຂຶ້ນມາເປັນຕາອີຫຍັງເນາະ ແບບໄປນອນໂຮງໝໍຈົນແບບສະຫຼົບເລີຍຫັ້ນນະ. ຄັນໄປບໍ່ຮອດນີ້ຕາຍກໍໄດ້ລະພີ່ນ້ອງ ງູມັນມີພິດ ເຮົາກໍເລີຍຢ້ານ. ແລ້ວກໍທີ່ສຳຄັນຄືໝາກຫຍ້າຫຼາຍ ຄັນບ່ອນມັນເປັນແປນໂອເຄຢູ່ ຄືຕ້ອງໃສ່ສົ້ງເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ເກີບບູດ ມັນຈັ່ງດີ. ເຮົາເຊບຕົວເອງໄວ້ກ່ອນ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນຂີ້ດິນມັນມີຫຼາຍ. ຍາມນີ້ມັນເປັນຍາມຝົນ ປ່າຫຍ້າມັນຮົກ ແລະງູມັນມັກຢູ່ໃນບ່ອນຮົກໆ. ເຮົາໄປຫາເຫັດຄືກັນແຫຼະ ເຫັດມັນບໍ່ມັກອອກປ່າທີ່ວ່າຮົກແຮງ ມັນອອກແຕ່ວ່າປ່າທີ່ມັນຊິແປນໆແດ່. ບ່ອນປ່າຮົກຫຼາຍແຮ່ງໝົນ ແຮ່ງມີແຕ່ງູ ບໍ່ມີເຫັດຊ້ຳ. ເນຍ ກໍມາກໍເກັບທຸກຄົນ. <laughs> ທຳອິດວ່າຊິບໍ່ໃສ່ທຸກຄົນ ປ້າດ ໝາກເຂົ້າໂພດສຸກແລ້ວ. ແບບນີ້ລັດບໍ່ຢາກຖ່າຍວິດີໂອຢູ່ບ້ານເປັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນ. ດີ ຄືໄດ້ຍິນນະ ສຽງເພງ ລິຂະສິດພ້ອມອີກ. ເອົ້າ ເຈົ້າຂອງໝາກສາລີຕ້ອງກິນກ່ອນ ເຮົາກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ສຸກຢູ່
ສຸກຢູ່ອັນນີ້ນະ
ສຸກຢູ່. ອົດໃຈບໍ່ໄດ້ ຫິວເຂົ້າ. ຫອມເລີຍທຸກຄົນ. ບໍ່ໄດ້ຄາວເລີຍ. ແນະນຳອີ່ແມ່ໄປຕາກິນແມ່ ຢາກກິນໝາກສາລີລູກເຄິ່ງເດ້. ເຈົ້າມາເປັນສວນລູກເຄິ່ງດີເນາະ. ໝາກສາລີກໍເຄິ່ງກັນ ເຄິ່ງສີເຄິ່ງ ເອົ້າ ມັນກໍຫຍາບ
ຫັກກໍຍັງຫັກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນກໍດີກໍ
ມັນເຖົ້າແລ້ວແມ່.
ພໍດີກິນ ຕົວນັ້ນເຖົ້າແລ້ວ. ທຸກຄົນ
ບໍ່ເຖົ້າແລ້ວ ພໍດີ
ພໍດີກິນ.
ມັນສຸກຄ່ະ
ພໍດີຫາດ ຫາດ
ມັນຫາດຢູ່
ເອົາຈົບອີກບໍ່ລູກ ແຊບເນາະ.
ພໍດີຈົນແກ່
ຫວານກໍຫວານ
ບໍ່ ມັນແກ່ແລ້ວ ວ່ານະເພິ່ນຫວງຈົນຊິພໍປູກແລ້ວແມ່.
ສາລີແນວນ້ອຍເນາະ ງານບໍ່ໄດ້.
ພໍດີກິນ.
ຜັກອັນນັ້ນນະ ຕາຂຽວງາມ.
ອັນນີ້ຊາມນະ
ລະວັງມັນຫຼຸດເດີ.
ເອົາຂຶ້ນມາ.
ຄືບໍ່ໃສ່ພ້ອມກັນເນຍ ປາໃສ່ຄົນລະເທື່ອ ຄົນລະເທື່ອ ສາລີກັບສຸກ ໝາກບວບກັບສຸກ.
ໝໍມັນໄດ້ນີ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນພາໝໍມັນບໍ່ໄດ້ສຸກ.
ມັນ
ບໍ່ແມ່ນພາໝໍມັນໄດ້ກິນແຕ່ໄກ່ທຸກຄົນ.
ແຫ້ງ
ມັນຜິວເນາະ ເລ່ນ
ຖ້າພາມັນເອງເຫັນໄດ້ກໍສຸກ.
ເຮົາຕ້ອງອອກໄປເອົາພາໝໍມັນຢູ່ນາ ແຕ່ພໍມັນຈັ່ງບໍ່ສຸກ ໜຶ້ງບັກເຫິງ
ເນາະ ຈົນລືມ
ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ
ແຜ່ອອຍທວນໆ ມັນຕາຍ ອອຍມັນເບິດ.
ເອົາໄປໜຶ້ງ
ໜຶ້ງໃສ່ຫົວນະສຸກລະ.
ຈົບແລ້ວທຸກຄົນ ເມນູປາເຮົາໄດ້ກິນແຕ່ໝາກເຂົ້າໂພດເຮົາ.
ແຕ່ວ່າສຸກຢູ່
ບໍ່ ຄັນໜຶ້ງສຸກ ບໍ່ໄດ້ສຸກເດ້ ຍັງເປັນຊີ້ນແດງຢູ່. ກິນໄກ່
ກິນໄກ່ບັດນີ້.
ມື້ແລງກິນໄດ້ກິນ.
ນີ້ລວກກິນຜັກກ່ອນ ຍັງເບິດລະບາດ.
ບໍ່ ຊື້ມາອີ່ຫຼີມື້ວານ.
ທຸກຄົນ ມີຄັ້ງນີ້ແຫຼະທີ່ວ່າຜິດພາດແຮງທີ່ສຸດເລີຍກໍຄື
ບໍ່ເຄີຍຜິດພາດເນາະ
ບໍ່ເຄີຍຜິດພາດຈັກເທື່ອນີ້ ກິນໄດ້ກິນແຕ່ຜັກເນາະ ແຕ່ປານະບໍ່ໄດ້ກິນ ປານະຍັງບໍ່ທັນລະສຸກທຸກຄົນ. ກໍຄືສະພາບກໍຄືຕອນນີ້ກໍຫິວ ແລ້ວກໍຫິວ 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 ເຫັນໝາກສາລີ ກິນສາລີກັບເຂົ້າ <laughs> ແຖມຍັງຖືອີ່ພໍ່ວ່າປາບໍ່ສຸກກໍພາກັນເອົາມາກິນ. ສຸດທ້າຍມັນກໍສຸກໃຫ້ເຮົາຈົນໄດ້ທຸກຄົນ. ເຮົາໄວ້ໜຶ້ງໃໝ່ ມັນຄືພາໝໍມັນບໍ່ແຈບ. ຫວານ. ກາງມັນຫຼາຍເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມັກກິນຊີ້ນປານີ້. ສຸດທ້າຍມັນກໍຈົບໂດຍການອີ່ມ ທຳອິດກໍຄືຈົບໂດຍການຫິວ. ອີ່ແມ່ກັບອີ່ພໍ່ລາວມື້ແລງຊິກິນ ແຕ່ວ່າເຮົານັ້ນອີ່ມແລ້ວຕອນນີ້ ຄືທຳອິດປາມັນບໍ່ສຸກເດ້ ຜັກກໍບໍ່ສຸກ. ເຮັດເຮົາກິນນະ ອີ່ພໍ່ກັບອີ່ແມ່ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ວ່າເຮັດແລ້ວມັນບໍ່ສຳເລັດ.
ເຮົາກິນຫຼາຍກວ່າໝູ່.
ຕົວທີ່ສຳເລັດກໍຄືໝາກສາລີ ມື້ແລງຊິໄປເອົາມາກິນໃໝ່.
ຍັງໝາກສາລີສວນພະເຈົ້າບໍ່?
ແຊບອີ່ຫຼີເນາະ.
ຄືແດງງາມແທ້.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ດຽວຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຄລິບນີ້ເປັນຄລິບທີ່ວ່າ
ກິນປາດິບ ເປັນຍີ່ປຸ່ນ.
ປາດິບ ປາດິບນ້ຳຈືດ ບໍ່ແມ່ນທະເລ. ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ກ້າກິນດິບ. ທີ່ຈິງແລ້ວມັນກໍແຊບແຫຼະ ເພາະໜຶ້ງສຸກແລ້ວຊີ້ນມັນຫວານ.
ເນື້ອມັນແຊບໆ ປາ
ໄວ້
ປາເນື້ອຫວານ
ກິນຍາມມື້ແລງ. ບາຍດີ.